สวัสดีสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมปูตูเช่นะครับ วันนี้นะครับผมก็ พามาอยู่กันในโรงด้วงนะครับ หลังจากที่ ผมเคยลง คลิปวิดีโอ ทำความรู้จักกับด้วงสาคูไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็ เพื่อนๆ หลายๆท่านก็คงจะรู้จักด้วงสาคูมากขึ้นนะครับ วันนี้นะครับผมก็ จะให้รู้จักมากกว่าเดิมอีกนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกคนนะครับ มา แยกเพศของอ่า พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วงสาคูนะครับ หรือว่า แมงหวังนะครับ การแยกเนี่ยแยกอย่างไรนะครับ บางคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับ ส่วนอีกหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ มาแนะนำนะครับว่าว่า วิธีการแยกเนี่ย แยกอย่างไรนะครับ หลายๆท่านนะครับ คืออาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าใช้วิธีการแยกแบบ ขนาดนะครับ ขนาด ตัวผู้จะเล็กกว่าตัวเมียนะครับ หลายคนเข้าใจอย่างนั้นนะครับ ส่วนส่วนคนที่ ได้มาเลี้ยงได้มาคลุกคลีกับด้วงสาคูเนี่ยหลายๆคนก็ จะเข้าใจนะครับว่าว่าจะแยกอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามา แยกกันเลยครับผม ตัวผู้ตัวเมียแยกอย่างไรนะครับอ่าเนี่ย เนี่ยนะครับผมผมจับขึ้นมาทั้งสองตัวนะครับ เป็นตัวผู้กับตัวเมียนะครับ นี่นะครับ วิธีการแยกนะครับอ่าแยกตัวผู้ตัวเมียนะครับ เพศนะครับของ แมงหวังหรือว่าพ่อแม่พันธุ์ด้วงสาคูเนี่ย จุดสังเกตง่ายๆนะครับ จะมีอยู่จุดจุดเดียวเนี่ยคือสามารถสังเกตก็แยก แยกได้เลยนะครับ ก็คือ ตรงที่งวงของมันนะครับ เราสังเกตง่ายๆนะครับ ตัวผู้เนี่ย สังเกตนะครับงวงจะสั้นกว่าตัวเมียนะครับงวงจะสั้นกว่าตัวเมีย นะครับ งวงจะสั้นกว่าตัวเมียแล้ว ที่งวงนะครับ ที่สันงวงนะครับ มันจะมีเป็นขน เป็นไรขนอยู่นิดนึงนะครับ ที่สันงวงนะครับ สังเกตกันให้ดีๆนะครับ มันจะมี เป็น ขนอยู่ที่ปลายปลายงวงของมันนะครับ เป็นที่สันงวงนะครับ เป็นขนอยู่ นะครับ นี่คือลักษณะของตัวผู้นะครับ เพศผู้นะครับ แล้วส่วนตัวเมียเนี่ย ก็จะเป็น งวงของเขานะครับ จะยาวกว่าตัวผู้นิด นิดนึงนะครับ ไม่เยอะ แล้วก็เรียว ปลายงวงจะแหลมกว่านิดนึงนะครับ ลองสังเกตนะครับผม ส่วนการแยกแบบ แบบแยก ดูสีเนี่ยก็ จะไม่สามารถแยกได้นะครับ เพราะว่า ด้วงแต่ละ สายพันธุ์แต่ละตัวนะครับ ตัวผู้ตัวเมียก็จะเหมือนสีมันจะเหมือนกัน อันนี้คือตัวเมียทั้งหมดนะครับ สังเกตได้ว่าจะมี สีที่แตกแตกต่างกันนะครับ มีสีที่แตกต่าง แตกต่างกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นตัวเมียทั้งหมดนะครับ อันนี้คือแยกไว้แล้วนะครับ เราไม่สามารถจะใช้สีหรือว่าลายหรือว่า ลวดลายบนตัวของเขานะครับ เราไม่สามารถแยกได้ว่าเป็นตัวผู้ตัวเมีย แล้วแต่พันธุกรรมนะครับ แล้วแต่พันธุกรรมของเขานะครับ ขนาดดูขนาดก็จะแยกไม่ได้นะครับ เพราะว่ามัน ขึ้นอยู่กับ ความสมบูรณ์ของของอาหารการกินด้วยนะครับ เกิดว่าอาหารสมบูรณ์ก็ตัวก็จะใหญ่ แต่ถ้าอยู่ในพื้นที่ที่ พื้นที่เดียวกันความสมบูรณ์เหมือนกันเนี่ย ตัวผู้ จะเล็กกว่าตัวเมียนิดหน่อยครับ ไม่ไม่เยอะ ครับผมก็พอจะ รู้จักพ่อแม่พันธุ์ด้วงสาคูมากขึ้นนะครับ ก็ ใครที่ยังไม่รู้จักก็ น่าจะ ได้รู้ มากขึ้นนะครับ ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ แค่พามารู้จักกับด้วงสาคูพามาแยกเพศครับของด้วงสาคู ว่ามีวิธีการแยกอย่างไรนะครับ ก็สำหรับ วันนี้ครับก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม ใครชื่นชอบ วิดีโอแนวบ้านๆนะครับทำมาหากินแบบบ้านๆวิถีชนบทนะครับ แล้วก็การเลี้ยงด้วงสาคู เลี้ยงผึ้งโพรงอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดตามที่ช่องของผมได้นะครับ ข้างล่างนะครับ กดติดตามกันเยอะๆนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปวิดีโอครั้งต่อไปนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับผม ก็ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับ